ศาสนาพุทธ กำเนิด พุทธศาสนากำเนิด ณ ประเทศอินเดีย เมื่อประมาณก่อนคริสตศาสนาประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี เกิดขึ้นในยุคที่กำลังมีการค้นคว้าวิธีการดับทุกข์กันอยู่ทั่วไป โดยผู้คนในยุคนั้นจะนับถือศาสนาพราหมณ์กันอยู่โดยมาก สิ่งเคารพสูงสุด พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประเภทอเทวนิยม คือไม่ยอมรับว่ามีเทพเจ้าใดๆว่ามีอำนาจสูงสุด แต่จะยอมรับกฎธรรมชาติ ธรรมะ หรือธรรม ว่าเป็นสิ่งที่สูงที่สุด ที่มีลักษณะคล้ายกับพระเจ้าของศาสนาประเภทเทวนิยม ศาสดา ศาสดาคือ พระพุทธเจ้า ซึ่งเดิมคือเจ้าชายสิทธัตถะ ที่ออกบวชค้นหาความจริง จนกระทั่งได้ค้นพบความจริงของธรรมชาติ ในการดับทุกข์ของจิตใจตามหลักการเหตุผล คัมภีร์ คือพระไตรปิฎกอันประกอบไปด้วย หนึ่ง พระวินัย สอง พระสูตร สาม พระอภิธรรม ผู้สืบทอดได้แก่พระภิกษุ นักบวชชายที่ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ รวมทั้งมีสามเณรถือศีลสิบ แต่ก่อนมีภิกษุณีนักบวชหญิงถือศีลสามร้อยสิบข้อ ซึ่งปัจจุบันทางนิกายเถรวาทถือว่าภิกษุณีได้หมดสิ้นไปแล้ว แต่ทางมหายานถือว่ายังมีอยู่ รวมทั้งอุบาสกอุบาสิกาที่เรียกรวมๆว่าพุทธบริษัทสี่ ศาสนสถานที่สำคัญได้แก่ สังเวชนียสถานสี่แห่งคือ สถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติ ตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนา และปรินิพพาน จุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาคือ นิพพานหรือความไม่มีทุกข์อย่างถาวร ในชีวิตปัจจุบันซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุด ส่วนจุดหมายรองลงมาคือการมีชีวิตอยู่โดยไม่มีความทุกข์น้อยที่สุด